ครั้งที่แล้ว ผมถูกไอ้อิบมันหลอก ให้กินส้มตำจนท้องเสียจุดๆแต่กลับมาครั้งนี้ ผมจะต้องเอาคืนมัน มันจะต้องถูกผมกรอกส้มตำใส่ พร้อมกับกรงเล็บสวน จนมันจุดๆเช่นกัน
โอ้โหโหดแท้ นี่พี่แจ็คเคยถามไหมว่าคนที่เล่นอิบคลิปนี้เนี่ยเขาจะรู้สึกยังไง
เออขอโทษคุณน้องด้วยนะ คนที่เล่นอิบคลิปนี้ แต่พี่แค้นเหมือนเหลือเกิน ที่มันเอาส้มตำอ่ะมาให้พี่กิน แล้วท้องพี่ก็เสีย ตูดพี่ก็บาน พี่ทนใจไม่ได้ เพราะฉะนั้น คุณน้องให้อภัยพี่ด้วย ไอ้อิบ แกจะต้องถูกฉัน แก้แค้นพริกสิบกิโลไปเลย แสบตูดแน่นอน
โอ้โหตั้งสิบกิโลแค่สิบเม็ดตูดผมก็แดงแล้ว
เพราะกรงเล็บของฉัน มันมีไว้ เกาตูดนาย
ฮะ
หากเธอมีหนี้แค้นฉันจะใช้หนี้คืน
ล็อกเป้าหมาย ล็อกเป้าหมาย ระบบได้ทำการล็อกเป้าหมายนายนาอิฟซูบิเดอร์หมด ตูดไม่แดงไม่มีทางเลิก หมด ตูดไม่แดงไม่มีทางเลิก
สวัสดีทุกคน ผมแจ็ค และวันนี้ผมจะมาเอาคืน เป้าหมายผมมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
ถึงตัวจะเป็นเด็ก แต่สมองก็เล็กกว่ารักแร้มดยิ่งกว่า
วัดชื่อของเขาคือ ชื่ออะไรวะ แจ็คแจ็คคางยาวถึงแปดริ้ว <laughs> จบแล้ว แต่วันนี้ผมบอกเลยนะ ฉันจะต้องล่าไออิบให้ได้ ส่งมันกลับบ้านก่อน ไปกอกส้มตำกินที่บ้านพริกสิบกิโล บอกเลย
เสียบตูดแน่นอนฮะ
โอ้เจอแล้ว <laughs> ฉันเห็นแล้วนะ แกวิ่งไปนู่นแล้วจ้า แล้วโชคดีจริงๆเลยเจออิบคนแรกอ่ะ นี่คือเป้าหมายของฉัน ฉันจะต้องจกตูดแกให้ได้
ตายแล้วพี่แจ็คมาโอ้ยยะโอ้ยยะโอ้ยยะ
อืมแกจะหอยอีกนานไหมอ่ะ ถ้าแกอยากได้หอยแกไปแซกกับพี่ตุนนู่นไปตรงริมนะแล้วจะสวนกลับติดพี่แจ็คขอสวนกลับไปหน่อยจ้า
อะเฮ้ย อะเฮ้ย ตูดห้อยละจ้า ไม่บอกก็รู้ว่าตูดรั่วแน่นอน
รั่วเหรอ อุดให้ไหมอ่ะ
เออนี่ไม่เรียกว่าอุด นี่เรียกว่าแทงเข้าไปมิด กรงเล็บ
โอ้โห เว้นวรรคซะให้คนคิดเลย แล้วอิบ แกไปล้มอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย มาให้พี่ติดกอเอียะดีกว่าไหม
เออก็เอียะน่าจะไม่พอ ระดับนี้น่าจะเรียกปอเต็กตึงมาฝังกลบเลย นี่อย่าลืมเรียกพี่ตูนมาด้วยละ จะได้ฝังฟรี
อ๋อ อยู่นู่นนี่เอง มาเลยจ้ะอิบจ๋า
เออพี่แจ็คครับ ปล่อยอิบจังครับ อิบก่อนร้องนะ
ฉันปล่อยแกไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่เนี่ย
อ้าวทำอะไรผมอะ อย่าทำผมอย่างนี้ พี่แจ๊ค คนผีทะเล
นายทำฉันมาหลายทีแล้วรู้ไหมอิบจ๋า เพราะฉะนั้นพี่จะเฝ้าแก
เบอร์เบอร์ที่
อะไรนะ
เออก็ก็ขอโทษครับ เออเพื่อนจ๋า
เพื่อนแกจะเรียกใครไม่มีใครช่วยแกได้แล้วแล้วอ้าวนั่นมาแล้วจ้ามนสิทธิ์โอ้โหอีลอยแก๊กแอ๊วสาวแกจะมาช่วยอิบเหรอ <laughs> ฝันไปเถอะ ไออิบอะ ตอนต้องกลับบ้านพร้อมฉันจะช่วยไม่ช่วยจะช่วยไม่ช่วยช่วยแล้วจ้ะ ภาพกระตุก แต่กรงเล็บก็ยังโดนแสดงว่าใจสื่อถึงการเอามันหายไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ต้องตามควันไปจ้ะ <laughs> แกคิดเหรอว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ของฉันเดี๋ยวก่อนนะใครเคาะตรงนี้แกอย่ามาเคาะสิวะแหมเคาะฉันก็เปลี่ยนใจโอ้ไอพวกนั้นทำเสียงดังนี่เอง ไปจ้ะ เราจะต้องหาอิบต่อ อิบ พี่อะมาแล้วนะแกแอบอยู่ที่ห้องใต้ดินหรือเปล่าห้อง วี ไอ พี แกอยู่ไหม ไม่อยู่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่จะไปหาแกเพราะแกล้มแล้วนี่ แกอยู่ไหนกันแกจะต้องอยู่แถวนี้แหละอิบจ๋าเอ๊ะวิอีไลฉันไม่ฆ่าแก เพราะไอ้หมึกขอไว้นะฉันไม่ฆ่าแล้วนี่ฉันอุตส่าห์หมุนแล้วแกยังไม่เห็นไฟเทคของฉันอีกเหรอ ถ้าแกไม่เห็นไม่เป็นไร แล้วแกเห็นไอ้อิบไหม
ติ้งนอง
โอ้เจอแล้วจ้า ไอ้ไล ไอ้ไลนี่มันพยายามให้ฉันไปที่อื่นนะ แต่ฉันก็ยังเห็นแกอยู่ดีนะไอ้อิบ มานั่งนี่มา
ที่รักอย่าทำเขาเลยนะเขาขอร้อง
อืมไอ้ไลมาช่วยเพื่อนแล้วจ้า ผู้ผดุงความยุติธรรมอีไลแล้วแบบนี้ก็ ภาพจะกระตุกไปไหนตอนที่ออกจากเก้าอี้ <laughs> สองครั้งแล้วนะเว้ยไม่เป็นไรตอนนี้ฉันก็ต้องตามไออิบไป อิบจ๋ามาให้พี่ใช้กรงเล็บซะดีๆ
เออไม่ได้แฮมผมหรอก
What?
นี่ขนาดไม่ได้แอมนะเนี่ย ตัวเต็มเต็มใครจะรับผิดชอบฮะ นี่พี่แจ็คผมบอกแล้วไงว่าอย่าทำผมแบบนี้
เออแล้วไง มีปัญหาอะไรไหมกลับไปกินส้มตำซะนี่ถ้าไม่กินฉันกินแกตรงนี้แหละ
เสพตูดอีกแล้ว
อย่าลืมกินส้มตำด้วยล่ะฉันวางไว้ที่บ้านแล้ว <laughs> พริกสิบกิโล
ตูดขาดพอดี
แล้วอีเลย ฉันบอกแล้วไงว่าฉันปลดเอาพอดีผมเป็นแผนกพับไม้ครับโอ้แสดงว่าไอ้หมึกมันสอนแกให้ทำงานช่างไม้ใช่ไหมใช่ครับ <laughs> เอาพับอีกพับอีกแกจะพับไปเรื่อยๆถึงเมื่อไหร่วะเนี่ย <laughs> คือแกไม่เห็นเหรอว่าฉันหมุนเป็นไฟเทคแบบดิสโก้แล้วตึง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 แต่แกก็ไม่ไม่สนคืออะไรวะเออไม่เป็นไรยังไงฉันก็ต้องปล่อยอยู่แล้วเพราะว่าเป้าหมายฉันมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นก็คืออิบ <laughs> เหตุเกิดจากส้มตำแท้ๆ เอาแล้วไปไหนแล้วนี่ก็พับจริงๆเลย พับสุดหัวใจจริงๆนี่แกเก็บนกฉันไปกี่ตัวแล้ววะเนี่ยฮะ ไปไปไปต่อเอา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 ไหนอ๋ออันนี้อันนี้โอเคโอเคอยากจะให้พังใช่ไหมโอเคได้เดี๋ยวฉันพังให้ <laughs> ครบยังหมดยังเนี่ย เออยังครับยังเหลืออีกอันนึงครับไหนอะอ๋ออันนั้นนี่เองมา เดี๋ยวฉันไปกระทืบให้แล้วแกไอ้ไร อืม อิไล ตอนแรกฉันกะจะปล่อยพวกนายนะ แต่ตอนนี้ แกจะต้องเป็นลายต่อไปไอ้ไลแกอยู่ข้างหลังใช่ไหมแลกกันเลยฮะ แก แกรู้ไหมไม้ที่แกพับลงมามันทำให้คางฉันยืดอีกสองเซนเอาช่องว่างระหว่างคอกับไหปลาร้าฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะไอ้ไลไอ้ไลแกจะไปไหนเออ ฉันจำได้ละ แกใช่ไหมเป็นคนชวนไอ้อิบไปแบบนั้น คลิปที่แล้วแกเป็นคนวางแผนทั้งหมดใช่ไหมที่เอาส้มตำให้ฉันกิน และไอ้นกบ้านี่เมื่อไหร่จะเอาระเบิดสักที ไม่งั้นฉันจะจับทำต้มยำนะเว้ยหมดแล้วแบบนี้โดนลุกขึ้นมาฉันรู้ว่าแกเตรียมจุดเครื่องอยู่ลุกขึ้นมา มาสิเดี๋ยวฉันจะฆ่าแก ด้วยตาแดงของฉัน <laughs> ไอ้ไล ที่อย่างเงี้ย แกวิ่งหางจุดตูดนะเว้ย <laughs> ไอ้ไลแกต้องโดนก็คอนกพอดี ไม่เป็นไร ยังไง ฉันจะต้องล่าแกให้ได้ไอ้ไล ไม่มีทางเหรอ พี เอ็ม สองจุดห้า สะกิดแกก็ตายแล้ว มันนี่เลยไอ้ไล ฉันจะพาแกนั่งตรงนี้แหละดูสิ จะไปไหนพ้น เฝ้าด้วยมีปัญหาอะไรฮะเดี๋ยวฉันจะไปไล่พวกนั้นก่อนอ้าวไปไหนแล้วจ้า จะช่วยเหรอนึกว่าฉันไม่เห็นเหรอฮะ ฉันเห็นเต็มสองตาเลย ว่าไง ว่าไงแกช่วยเหรอแกช่วยเหรอ แหม หวังดีในการพับไม้อีกนะพวกแกเนี่ย <laughs> ไอ้ไร เพื่อนแกก็รักแก อยากให้แกตายเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นแกก็ต้องนั่งตรงนี้ให้สมกับที่เพื่อนแกรักด้วย <laughs> แล้วไง ฉันก็ต้อง รอความตายจากแกเพื่อนแกออกไปแล้วคนหนึ่งดีใจไหมล่ะ <laughs> มาติดติ๊กเกอร์เอาซิเอาซิตอนแรกกะจะปล่อยไม่ต้อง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 ขยับไม่ต้องขยับแต่แก พับไม้ใส่ฉันพับไม้ใส่ฉัน รู้ไหมคางยื่นขึ้น เพราะแก เออผมผมขอโทษครับจำไว้ ถ้าฮันจะปล่อยอย่าบูลลี่ฮันถ้าบูลลี่ฮันแกตาย <laughs> เสร็จไปอีกหนึ่ง ไอ้ขาว ฉันปล่อยแก แกออกไปซะ แกรู้ไหม เพื่อนแกทำไว้แสบมาก แต่แกเนี่ยไม่ได้ยุ่งเพราะฉะนั้นฉันจะปล่อยแกฉันปล่อยแกแน่นอน <laughs> ไปซะ ไอ้ขาว แกรีบหนีไปซะ ฉันไล่แกอยู่ครับพี่แจ็คผมขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยนะครับพี่แจ็คครับ คือผมผมไม่ได้ตั้งใจฉันรู้ว่านายแค่อยากช่วยเพื่อนแต่นายไม่ยุ่งอะดีแล้ว ฉันเลยปล่อยนายไอ้หมึกฉันนึกว่าแกจะสั่งสอนไอ้อีไลมันดี แต่ดูมันทำดิ มันทำให้ฉันโกรธ ฉันเลยส่งมันกลับไป แก สั่งสอนมันด้วยนะ งามน่ารักอีไล โอ้ my gosh ทำไมพี่หมึกช่างดูกริ้วเหลือเกิน
โอ้ให้ตายเถอะพริกสิบกิโล ปากบวมเลย นี่อยากจะคิดเลย ตอนอึ จะเซฟขนาดไหน
กดไลค์ กดแชร์ กระโดดทุบ Subscribe ด้วยล่ะ
<laughs> อย่าลืม นี่ ข้างบนน่ะ กระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะ อิอิอิไปแล้ว